ไปสั่ง
เริ่มคลุกแล้วนะคะ
ไปเอาขวดให้หน่อยเด้อ
นี่เครื่องเรา
ไอ้นี้เท่าแก่สั่ง
หอม
มันหอมเลยเนาะใส่เครื่องปรุงหมดแล้วเนาะ
หอมเครื่องปรุงอย่าง
เนี่ยไอ้ตัวนี้น่ะเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยมันจะเป็นมันจะเก่งนี่นะมันจะทนนี่
ไอ ไอขนมจีนนะมันจะเก่งนะ
เออเดี๋ยวคนจะเก่ง
หอมเอาสองมาลูกสองมา หอมมากๆเอาสองป้าด้วย
แล้วก็เรา แล้วเขาก็อยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็ไม่หวง เราก็ไม่หวงวิชาด้วย
ไม่หวงหรอกจ้ะ
เนี่ยถ้า
แต่อยากเอาไปทำเอาไปทำเลยหอม
จำได้แบบนี้
ที่แน่ๆก็คือ
แล้วแต่ ทำหมูแดดเดียวทำอะไร
อย่าใส่เกลือเด็ดขาด
ทอดขายย่างขายได้หมด
คนชอบกินนะหมูแดดเดียว ทีนี้
นะผมชอบแบบนี้นะ
หมักเสร็จปุ๊บ
นี่แหละผมชอบแบบนี้แล้วเขาร้อยใส่ไม้น่ะ
หมูพวงบ่
ร้อยใส่ไม้แล้วเป็นพวงแล้วตากแดดน่ะ
นั่นแหละหมูพวง อยากขยับกล้องบ่อยลูก
ทีนี้เราก็ทอดให้มันกรอบๆแล้วทีนี้กินกับข้าวเหนียวอ่ะ
จ้า
ผมชอบข้าวเหนียวเนาะ
ต้องคลุกให้มันเข้าเครื่องก่อน ต้องใช้อุณหภูมิที่มือถ้าใส่ถุงมือมันก็
คิดดูพวงหนึ่งนะ
มือเรามัน
กินได้ตั้งสองคาบ
ไม่ได้อุณหภูมิที่มือเราเข้าไปสัมผัสกับหมู
เพราะว่ามันกินไม่เปลืองเนาะ มันอร่อยกินข้าวเหนียวใส่เอาใส่เอาข้าวเหนียว
แล้วเราก็หมักไว้คืนหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
รสชาติเครื่องปรุงมันถึง